ตอนที่ 6 อัตราส่วนที่เท่ากัน สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ เมื่อวานเราเรียนเรื่องของอัตราส่วนไปแล้วใช่ไหมครับ ความหมายของอัตราส่วนคืออะไรนะครับ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันครับ อัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ คืออัตราส่วนที่ถูกคูณหรือหารทั้งส่วนแรกและส่วนที่2ด้วยจำนวนที่เท่ากัน แล้วอัตราส่วนนั้นยังคงเท่าเดิมครับ หลักการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ จะมีด้วยกัน2วิธีก็คือ วิธีการคูณเข้าไปและก็วิธีการหารนะครับ วิธีการคูณก็คือ อัตราส่วนใดเมื่อคูณแต่ละจำนวนด้วยจำนวนเดียวกัน โดยจำนวนนั้นไม่เท่ากับ0อัตราส่วนใหม่ที่ได้จะเท่ากับอัตราส่วนเดิม และหลักการหารนะครับ ก็คืออัตราส่วนใดเมื่อหารแต่ละจำนวนด้วยจำนวนเดียวกัน โดยที่จำนวนนั้นไม่เท่ากับ0อัตราส่วนใหม่ที่ได้จะเท่ากับอัตราส่วนเดิมครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการหารด้วยจำนวนเดียวกันทั้งตัวหน้าและตัวหลัง หรือการคูณด้วยจำนวนเดียวกันทั้งตัวหน้าและตัวหลังนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจนะครับ ตัวอย่างนะครับ หลักการหาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยวิธีแรกก็คือการคูณนะครับ ตัวอย่างนะครับ หาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน 90 ต่อ 50 อีก 3 อัตราส่วนนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ จากอัตราส่วน 90 ต่อ 50 นะครับ เราสามารถเปลี่ยนในรูปของอัตราส่วนเนี่ยให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะครับ ก็จะกลายเป็นเศษ 90 ส่วน 50 นะครับ หาอัตราส่วนโดยวิธีการคูณเข้าไป ก็คล้ายๆกับการหาเศษส่วนที่เท่ากันนั่นเองครับ ครูจะเลือกการคูณ 2 ทั้งตัวเศษและตัวส่วน หรือก็คือการคูณทั้งตัวหน้าและตัวหลังนั่นเองครับ อัตราส่วนตัวที่ 2 ก็คือ 90 ส่วนด้วย 50 คูณด้วย 3 ทั้งเศษและส่วนครับ อัตราส่วนตัวที่ 3 ก็คือ 90 ส่วนด้วย 50 คูณด้วย 4 ทั้งเศษและส่วนนะครับ เราก็จะได้ว่า 90 ส่วน 50 คูณ 2 ทั้งเศษและส่วนจะได้ผลลัพธ์เป็น 180 ส่วน 100 และเศษส่วนตัวที่ 2 นะครับ 90 คูณ 3 ส่วนด้วย 50 คูณ 3 ผลลัพธ์ที่ได้ก็กลายเป็น 270 ส่วนด้วย 150 ครับ และอัตราส่วนตัวที่ 3 ครับ 90 ส่วนด้วย 50 คูณ 4 ทั้งเศษและส่วนจะกลายเป็น 360 ส่วน 200 เมื่อเราได้เศษส่วนนี้มานะครับ เราก็เปลี่ยนกลับให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนนะครับ ก็จะกลายเป็น อัตราส่วน 180 ต่อ 100 อัตราส่วน 270 ต่อ 150 อัตราส่วน 360 ต่อ 200 นั่นเองครับ ซึ่งอัตราส่วนทั้ง 3 จำนวนนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนเบื้องต้นก็คือ 90 ต่อ 50 นั่นเองครับ เอาผลลัพธ์ที่ได้ไปตอบเลยนะครับ อัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้อีก 3 จำนวนนะครับ ต่อมาไปดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ การหาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยวิธีการหารครับ ตัวอย่างเดิมเลยครับ หาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน 90 ต่อ 50 อีก 3 จำนวนโดยวิธีการหารนะ ครูก็เปลี่ยนอัตราส่วน 90 ต่อ 50 ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนซะนะครับ ก็จะกลายเป็นเศษ 90 ส่วน 50 แล้วเราไปดูซิว่า 90 ส่วน 50 เนี่ย หารด้วยจำนวนอะไรลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ จะคล้ายกับเศษส่วนเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ครูขอเลือกหารด้วย 2 ทั้งเศษและส่วนครับ ตัวที่ 2 ครับ ครูขอเลือกหารด้วย 5 ทั้งเศษและส่วนครับ และเศษส่วนตัวที่ 3 นะครับ ครูขอเลือกหาร 10 ทั้งเศษและส่วนครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ตัวแรกนะครับ 90 ส่วน 50 หาร 2 ทั้งเศษและส่วนจะกลายเป็นเศษ 45 ส่วน 25 นะครับ ตัวที่ 2 90 ส่วนด้วย 50 หาร 5 ทั้งเศษและส่วน ก็จะกลายเป็นเศษ 18 ส่วน 100 และตัวสุดท้ายจะได้ผลลัพธ์เป็นเศษ 9 ส่วน 5 นั่นเองครับ ดังนั้นเอาเศษส่วนทั้ง 3 จำนวนนี้เขียนกลับให้อยู่ในรูปของอัตราส่วน เราก็จะได้ว่าอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน 90 ต่อ 50 ได้แก่ 45 ต่อ 25 18 ต่อ 10 9 ต่อ 5 นั่นเองครับ เราได้ผลลัพธ์แล้ว แล้วก็นำผลลัพธ์ที่ได้นี้นำไปตอบได้เลยครับ จบไปแล้วครับกับการหาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยวิธีการหารและวิธีการคูณนะครับ ขั้นตอนการทำง่ายมากๆเลยนะครับ ก็แค่เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนซะนะครับ ก็จะคล้ายกับเรื่องของเศษส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านของเราเลยครับ การบ้านของเรานะครับทำลงในสมุดเหมือนเดิมเลยนะครับ การบ้านในวันนี้ครูจะให้เพียง 4 ข้อ โดยให้หาอัตราส่วนเท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้อีก 4 อัตราส่วนนะครับ นักเรียนจะใช้การคูณก็ได้ หรือการหารก็ได้ที่หาอัตราส่วนที่เท่ากัน หรือใน 1 ข้อจะใช้ทั้งการหารและการคูณก็ได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกาย